ตัวนี้คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ สองจุดศูนย์ G มีโลโก้สัญลักษณ์นะครับของศูนย์โตโยต้าสติ๊กเกอร์อยู่ครบน็อตไม่มีการขยับนะครับ อย่างเงี้ย ยางเดิมครับยังไม่เคยใช้เลยนะฮะยังไม่เคยถอด ส่วนด้านหน้านะฮะกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียม ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ น่าจะดูหล่อไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์ส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับ เลขไมล์ที่ใช้ไปแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ กับรถปี สองพันสิบหก ก็ใช้ประมาณปีละหมื่นหน่อยๆ ราคา TK GOODCAR นำเสนอมาที่ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับอาณาจักรรถยนต์ TK Good Car มีรถได้มาตรฐานให้ท่านเลือก สองร้อยกว่าคัน อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนช่วงระหว่างบรมราชชนนีถึงเพชรเกษม นะครับวันนี้เซลเล็กนะครับมาในช่วงเซลล์ช่วยขายรถ มีรถพิเศษมานำเสนอนะครับเป็น TOYOTA CAMRY นะครับตัวนี้คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง สอง สองจุดศูนย์ G นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ ได้มาตรฐานน่าใช้ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคัน มีดียังไงเลือกดูรถมือสองยังไง เดี๋ยวเซเล็กแนะนำให้ครับ เชิญตามผมมาเลยครับ ท่านจะเลือกหารถมือสองใช้สักคันอย่าลืม TK Good Car นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ได้ มาตรฐานคือของ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ ประหยัดน้ำมัน ออกห้างประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท วันนี้มาเหลือไม่กี่ตังค์มีข้อดียังไง และเลือกดูรถมือสองยังไง เดี๋ยวผมแนะนำที่การเลือกดูรถนะครับ อันดับแรกนะครับ เราดูรูปร่างของตัวรถก่อนดูสีสัน หลังคานะครับ ดูข้างหน้าดูกระจังหน้านะครับ แล้วก็ดูขอบหลังคาขอบยาง รวมทั้งกระจกนะครับ ว่ามีริ้วรอยอะไรบ้างนะครับ โดนหินแตกหรือว่ามีการเปลี่ยนมาไหมนะครับ ก็จะมีเลขของโตโยต้านี้คันนี้เดิม สองวิธีการเลือกดูรถว่ามีอุบัติเหตุไหมนะครับ พื้นฐานง่ายๆและอันดับแรกๆเปิดดูรถนะครับ แล้วก็ดูที่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตซอกมุมต่างๆนะครับ ผม มีโลโก้สัญลักษณ์นะครับ ของศูนย์โตโยต้าสติ๊กเกอร์อยู่ครบน็อตไม่มีการขยับนะครับ อย่างเงี้ย สองนะครับ ขอบประตูนะครับ เราก็ขอแกะดูนิดนึงนะครับ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับ ได้เห็นเม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์คอย่างนี้จากโรงงานนะครับ คือเหล็กสองแผ่นประกบก็หากันนะครับ แล้วก็มีการชุบสีกันสนิมแล้วพ่นมาอย่างนี้ ถ้ามีการชนมามีอุบัติเหตุโดนด้านนี้จะต้องทำสีนะครับ มันก็จะเห็นรอยซอกในหรือรถคว่ำมาก็จะรู้นะครับ อย่างนี้ผ่านนะครับ ประตูด้านนี้นะครับ หัวน็อตหัวน็อตเดิมนะครับ มาดูประตูบานที่สองด้านหลังคนขับ ครับดูซอกครับซอกประตูหัวน็อตนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับผมแล้วก็ ขอแกะประตูดูนะครับ แน่นมากต้องค่อยๆนะครับเดี๋ยวยางขาด ค่อยดูนะ อย่างเงี้ยมีรอยเม็ดอาร์คเป็นจุดๆจุดๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดการทำสีมาเนี่ยตรงนี้เขาจะการขัดสีนะครับมันก็จะไม่เห็นรอยเม็ดอาร์ค อย่างนี้คือผ่านครับไม่มีการ อุบัติเหตุหรือชนมานะครับ โอเคครับงี้มาดูบั้นท้ายกันบ้างเป็นไงมั่งครับ เป็นประตูเปิดด้วยรีโมทนะครับ เปิดมาก็ดูขอบด้วยครับ ขอบเหล็กครับเอาเล็บจิกๆเงี้ย เล็บจิกๆนิ่มๆอย่างเงี้ยก็คือเป็นการซีล กาว นิ่มๆไว้แล้วก็นิ่มๆอย่างเงี้ยเล็บจิกๆนิ่มๆเงี้ยแสดงว่า ฝาท้ายเดิมไม่เคยนั่นนะครับเพื่อความแน่ใจทีก็ดูที่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตพวกเนี้ยเดิมๆไหมอะไรเงี้ยฮะ อย่างนี้คือผ่านนะครับ เปิดช่วงซอกยางไหล นะครับ อยู่ครบฮะ ยางเดิมครับยังไม่เคยใช้เลยนะฮะยังไม่เคยถอด ส่วนข้างล่างนะครับมีการซีลกาวเป็นสีรอยกาวขาวๆอยู่เงี้ย แสดงว่าไม่เคยผ่านการทำสีก็คือรถคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายมา ในวิธีการเลือกรถมือสองก็ดูประมาณอย่างเงี้ยแหละครับ ดูซอกหัวน็อตเดิมอย่างเงี้ยจบครับ มาดูประตูบานที่สองต่อไป ดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีการขยับบานพับเดิม กลอนประตูเดิมนะครับ แกะดูเพื่อความ สบายใจทีครับ มีรอยเม็ดอาร์คนะครับครบอย่างเงี้ยนะฮะ แสดงว่า ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนผ่านอีกหนึ่งบานนะครับ นี่ตรงบานฝั่งตรงข้ามคนขับนะครับ รถเดิมไหมซุ้มล้อเป็นไงมั่งนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบไหมสเปคอยู่ครบไหม มอกมีครบนะครับ เพื่อความแน่ใจขอแกะดูนิดนึงครับ สวยครับ เดิมเลยครับใครเลือกหานะครับดูประมาณนี้ฮะได้ของดีๆกลับไปรถไม่มี อุบัติเหตุครับ ผ่านเลยครับด้านนี้ครับ ส่วนมาดูด้านนี้นะครับ สีสันนะครับเล็งตั้งแต่หน้าถึงท้ายนะครับ สันตรงตรงนี้นะครับไม่มีการนั่นนะนี่ชัวร์เลยครับ ส่วนยางนะครับ ปีสองพันยี่สิบสอง ยางปีกว่าๆแล้วก็ ใช้สเปคสองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหกนะครับ ยางได้มาตรฐาน Bridgestone ส่วนด้านหน้านะกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียม ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับน่าจะดูหล่อ หล่อขึ้นกว่าเก่า ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์ส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับ มีไฟ daytime นะครับ สองจุดสองตำแหน่งด้วยกันสองฝั่งนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูภายในนะครับว่า ให้อะไรมาบ้างตามมาครับ กดปุ่ม Push Start นะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็น เป็นแบบ มาตรฐานรถผู้บริหารนะครับ เลขไมล์ที่ใช้ไปแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ กับรถปี สองพันสิบหก ก็ใช้ประมาณปีละหมื่นหน่อยๆ เฉลี่ยก็วันละ สี่สิบ กิโล ถือว่าไม่เยอะนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ตรงนี้ เป็นจอที่เขาเปลี่ยนใหม่เป็น เป็นระบบ Android นะครับ ของเดิมมันจะเป็นวิทยุธรรมดา เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเขาเปลี่ยนใหม่ ซึ่งใหม่และทันสมัยขึ้นนะครับ คือน่าจะมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับเนี่ยมี ซึ่งทำมาให้ ท่านหาเลือกซื้อก็คือ นี่คือรถมือสองเขาแต่งมาให้เราแล้ว เราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติม ที่วางแก้วน้ำนะครับ ของช่องนะครับ ที่เก็บของเล็กน้อย แอร์ก็เป็นแอร์จอซ้ายขวานะครับ ปรับระดับได้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็มี cruise control อยู่ด้านล่างของขวามือ ส่วนด้านขวามือซ้ายสุดก็มี กันลื่นไถล นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ มีเอ่อชัต ชัตเตอร์ wireless ตัวนี้นะครับ เป็นตัวชาร์จระบบไร้สายไปชาร์จโทรศัพท์นะครับ มีกล่องเก็บของก็ลึกกว้างได้มาตรฐานนะครับ เป็นเบาะหนัง นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับที่ด้านเบาะนี้ได้นะครับหรือด้านข้างนี่ก็ได้ นะครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถเข้าไป ให้มันรู้จักกับโทรศัพท์เราก็สามารถ ฟังเพลงผ่านหน้าจอของโทรศัพท์เราได้เลย ซึ่ง เจ้าของเก่า เขาทำให้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูห้องโดยสารด้านหลังดูมั่งครับว่ากว้างได้แค่ไหนนะครับ รถผู้บริหารอย่างนี้นะครับ รถ TOYOTA Camry นะครับ มาตรฐาน Camry ก็เรียก จะนั่งสบายกว้างขวางนะครับ ที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟได้สองที่ แล้วก็จะมี แอร์ด้านหลังนะครับ ปรับ แรงเบา ของแรงลมได้เลยครับ แล้วก็จะมีช่อง กระเป๋าจิงโจ้เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับผม คือกว้างมากครับ เหลือๆเลยครับ ไปกองไฟเก่งก็ยังสะดวกมาตรฐานนะครับ ไปหาซื้อใช้อย่างนี้ถือว่าได้รถดีจริงๆ แล้วก็จะมีบ้านนะครับ มีบ้านด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีม่านไฟฟ้าให้ สามารถสั่งข้อมูลเก็บทางด้านหน้าได้นะครับผม โอเค สวยโอโถมากเลยครับ และส่วนนี้ก็มีบ้านบังแดดนะ สามารถดึงขึ้นมา เป็นม่านบังแดดบังตานะครับ หรือแบบ พูดง่ายๆว่า ดูหรูเลยครับ นั่งสบายนะครับ เดินทางไกลสะดวกครับผม เดี๋ยวเรามาดูขุมพลังกันบ้างครับว่า ให้อะไรบ้าง รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ โช้คค้ำยันนะครับ น้ำหนักโช้คยังดีอยู่ เป็นเป็นเครื่อง ดี โฟร์ เอส ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แล้วก็โช้คนะครับ ยังเดิมๆยังไม่มีการเปลี่ยนโช้ค รอยมาร์กสียังอยู่จากโรงงานนะครับ แบตเตอรี่ก็ลูกนี้เพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณหกเดือนนะครับผมระบบเครื่องตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่แล้วเป็นเครื่อง ดี โฟร์ เอส ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลต่อลิตร แล้วก็มาตรฐานโตโยต้านะครับ หลักๆเราก็ดูนะถ้ามีโลโก้พวกนี้คำเตือนอะไรต่างๆเนี่ยแสดงว่าเป็นติดจากโรงงาน ฝากระโปรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทำสี นะครับ หล่อเท่แล้วก็สบาย หรูหราสม กับ TOYOTA CAMRY นั่งสบาย รถคันนี้ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบหก ราคา TK GOODCAR นำเสนอมาที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ รถคันนี้ก็คือว่า ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ใช้เครดิตเราซื้อนะครับ โอเคครับ วันนี้เซลเล็กได้มานำเสนอรถใหม่ๆ สวยๆ Camry โอกาสหน้า มีโอกาสมาพบกันใหม่หารถสวยๆ ใหม่น้อยๆ มาให้ท่านใช้นะครับ แล้วพบกันในคราวต่อไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ